เพราะมีผู้เสียหายนะครับ
ข้าวเจ้าง่วงก็ไปนอนไปลูกปะ
นะ มีการโอนเงินไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง ตอนนี้นะต้องให้เจ้าหน้าที่ก็คือตำรวจเนี่ย
ไปลูกปะ
ออกหมายเรียกคู่กรณีนะมาสอบปากคำก่อน
ไม่ต้องเฝ้าแม่หรอกไปนอนไป
และถ้าเกิดว่า ผู้หญิงคนนี้กระทำลักษณะแบบนี้สามารถแจ้งความเพิ่มเติมได้นะ อัตราโทษนะประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ไปไปนอน
สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะแพ่ง
ไปไปไปนอนง่วงก็ไปนอนไปลูก
ห้าปีจำคุกสองปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท แต่ถ้าคุณทำหลายครั้งก็ต่างกรรมต่างวาระก็เอาจำนวนที่ทำผิดคูณเข้าไปครับ
อืม อาจจะต้องแบบว่าแบบใช้สติเยอะๆเลยอะนะบางทีเขาหลอกเราให้ตายใจจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยจะหลับโอ้ยจะหลับ โอ้โอ้โอ้ยจะหลับ
นะหลอกมาเป็นปีเลยเนาะอ่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะครอบครัวนี้ใจละลายไปอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าอะไร
โอ้ยหลับไม่ได้เราต้องเฝ้าแม่ มันเป็นหน้าที่ของเรา
ลูกเทวดาค่ะลูกชายคนนี้ค่ะเลี้ยงมาอยากจะให้เป็นคนดีสีสังคมแต่กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยทำชีวิตสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของตัวเอง
เราต้องเฝ้าแม่ทำตาโตๆ หลายเราหาวนิดหน่อย อืม แม่หนูไม่ได้หลับเห็นไหมหนูตื่นแล้ว
บ้านของตาของยายอ่ะ ดีนะแจ้งให้เจ้าหน้าที่
ข้าวเจ้า
ไฟได้ทันน่ะก็ไหม้เป็นบางส่วนแต่ก็ยังพอโอเคละค่ะมันไม่ได้ไหม้ทั้งหลังก็ยังดีกว่า
โอ้โอ้ยตาแม่งจะดับโอ้โอ้ยตาตาตาจะหลับแล้วโอ้โอ้หลับโอ้ยอย่าอย่าอย่า
แต่ในที่สุด ไฟไหม้
อย่าหลับนะเว้ย
ก็ดับน้ำ
อย่าหลับนะเว้ย เฝ้าแม่ก่อน เดี๋ยวเผื่อได้หนม โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย
ค่ะบอกว่าลูกชายของฉัน